การสร้างบ้านด้วยระบบผนังสำเร็จรูป จากปัญหาภาวะขาดแคลนแรงงานของประเทศไทยในปัจจุบัน กอบกับการปรับตัวของค่าแรงในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะภาคธุรกิจก่อสร้าง มีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลุ่ม Build to Build ผู้นำธุรกิจรับสร้างบ้านคุณภาพ ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวมาโดยตลอด และได้เตรียมการคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ของระบบก่อสร้างให้รองรับปัญหาดังกล่าว ซึ่งนวัตกรรมที่ทางกลุ่ม Build to Build ได้พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เป็นนวัตกรรมที่สามารถจะแก้ไขปัญหาแรงงานขาดแคลน รวมถึงระยะเวลาการก่อสร้างให้รวดเร็วยิ่งขึ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือ การก่อสร้างบ้านด้วยระบบสำเร็จรูป เป็นที่ทราบกันดีว่าการก่อสร้างบ้านด้วยระบบสำเร็จรูปดังกล่าวนั้น คุณกอบชัย ซอโสธิกุล ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการกลุ่ม Build to Build เป็นผู้คิดค้นและนำมาใช้ในวงการก่อสร้างบ้านเป็นคนแรกในประเทศไทย โดยหนึ่งในระบบการก่อสร้างบ้านด้วยระบบสำเร็จรูปที่คุณกอบชัยเป็นผู้คิดค้นและพัฒนาขึ้นมากว่า 50 ปีแล้วนั้นก็คือ ระบบผนังสำเร็จรูป ระบบผนังสำเร็จรูปหรือที่เรียกกันว่าผนังรับน้ำหนัก ถือเป็นระบบสำเร็จรูปของการก่อสร้างบ้านอีกระบบหนึ่งของกลุ่ม Build to Build นอกเหนือจากระบบสำเร็จรูปเสาและคานที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ระบบผนังสำเร็จรูปเป็นนวัตกรรมที่กลุ่ม Build to Build ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสานต่อแนวความคิดของคุณกอบชัย ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นจากผู้รับเหมาก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน ขาดความรู้ความชำนาญด้านการก่อสร้าง รวมถึงเรื่องปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ส่งผลให้ทำงานล่าช้า สร้างไม่เสร็จตามกำหนด ซึ่งระบบผนังสำเร็จรูปเป็นอีกระบบสำเร็จรูปหนึ่งที่สามารถจะตอบโจทย์ทั้งหมดได้ เนื่องจากระบบผนังสำเร็จรูปเป็นนวัตกรรมใหม่ของระบบก่อสร้างที่เริ่มต้นจากการนำแบบบ้านที่ต้องการก่อสร้างมากำหนดแบบและคำนวณโครงสร้างโดยวิศวกรผู้ชำนาญการ เนื่องจากผนังทั้งหมดถือเป็นส่วนโครงสร้างสำคัญของตัวบ้าน โดยเมื่อแบบบ้านดังกล่าวถูกคำนวณและถอดแบบทางวิศวกรรมออกมาแล้ว แบบชิ้นส่วนที่เป็นผนังทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังโรงงานผลิตผนังสำเร็จรูปของกลุ่ม Build to Build เพื่อดำเนินการผลิตผนังสำเร็จรูปทันที โรงงานผลิตผนังสำเร็จรูปของกลุ่ม Build to Build นั้น เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน สะอาด แบ่งสายการผลิตอย่างชัดเจน ทั้งในส่วนของโรงงานผลิตโครงเหล็ก และโรงงานหล่อผนังสำเร็จรูป ที่สำคัญ โรงงานผลิตผนังสำเร็จรูปของกลุ่ม Build to Build นั้น ยังได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน2008 สำหรับขั้นตอนการผลิตผนังสำเร็จรูปนั้น เริ่มจาก การนำแบบที่วิศวกรกำหนดจะผลิตเป็นผนังสำเร็จรูปนำไปประกอบขึ้นเป็นโครงเหล็ก ซึ่งทางโรงงานจะใช้เหล็กเส้นที่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมอก.ที่มีการทดสอบแรงดึงอย่างสม่ำเสมอ การประกอบโครงเหล็กในโครงสร้างของผนังสำเร็จรูปนั้น จะใช้ช่างผู้ชำนาญการเฉพาะด้าน โดยมีวิศวกรคอยกำกับดูแล ตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานแต่ละขั้นตอนของการประกอบอย่างสม่ำเสมอ ว่าได้มาตรฐานตามที่วิศวกรคำนวณและกำหนดแบบเอาไว้หรือไม่ ก่อนที่จะส่งโครงสร้างเหล็กของผนังสำเร็จรูปไปดำเนินการในขั้นตอนต่อไป เมื่อประกอบโครงสร้างเหล็กของผนังสำเร็จรูปเสร็จสิ้นแล้ว จะนำโครงเหล็กที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปประกอบเป็นแม่แบบ เพื่อทำการหล่อคอนกรีต โดยแม่แบบที่ใช้จะต้องมีความสะอาดได้มาตรฐาน ตัวแม่แบบที่จะผลิตเป็นผนังสำเร็จรูป จะมีการกำหนดจุดท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง รวมทั้งการกำหนดจุดของระบบไฟฟ้า หรือจุดที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการตกแต่งภายในไว้อย่างครบถ้วน เมื่อแม่แบบได้รับการประกอบเสร็จเรียบร้อย วิศวกรโครงสร้างจะตรวจสอบแบบนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นจะทำการหล่อคอนกรีตลงในแม่แบบ โดยคอนกรีตที่นำมาหล่อเป็นผนังสำเร็จรูป จะสั่งผลิตเป็นพิเศษสำหรับงานผลิตผนังสำเร็จรูปโดยเฉพาะทำให้ได้มาตรฐานและความแข็งแรงตามที่วิศวกรคำนวณไว้ ระหว่างที่เทคอนกรีตลงในแบบหล่อผนัง จะมีการจี้หรือกระทุ้งเนื้อคอนกรีตให้แน่น เพื่อให้เนื้อคอนกรีตเข้าไปอยู่ในแบบหล่อเต็มพื้นที่ ป้องกันไม่ให้มีช่องว่างหรือช่องอากาศเกิดขึ้นในผนังสำเร็จรูป ทำให้ผิวผนังดูเรียบ สวยงาม จากนั้นจะทำการบ่มเนื้อคอนกรีตเพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อคอนกรีตสูญเสียน้ำเร็วเกินไป และเมื่อทำการบ่มคอนกรีตเสร็จเรียบร้อย เนื้อคอนกรีตแข็งตัวตามเวลาที่กำหนด ก็จะทำการถอดชิ้นส่วนออกจากแบบไปยังที่จัดเก็บ ก่อนที่จะถูกตรวจสอบคุณภาพ เพื่อเตรียมนำส่งหน้างานเป็นขั้นตอนต่อไป เมื่อผลิตชิ้นส่วนผนังสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้ว ก็จะดำเนินการจัดส่งผนังสำเร็จรูปไปยังสถานที่ก่อสร้างจริง โดยขณะที่โรงงานกำลังผลิตผนังสำเร็จรูปนั้น ทางหน้าไซต์งานเองก็จะดำเนินการวางผัง ตอกเข็ม ทำฐานราก ติดตั้งคานคอดิน และเทพื้นชั้นล่างไปพร้อมๆกับการผลิตผนังสำเร็จรูป ทำให้ร่นระยะเวลาในการก่อสร้างบ้านได้รวดเร็วขึ้น ในส่วนของการติดตั้งผนังสำเร็จรูป จะเริ่มติดตั้งที่ชั้นล่างก่อน หลังจากติดตั้งชั้นล่างเสร็จ ก็ทำการติดตั้งแผ่นพื้นที่ชั้น 2 จากนั้นก็ติดตั้งผนังที่ชั้นที่ 2 และดำเนินการเก็บรอยต่อของผนังให้เรียบร้อยสวยงาม ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ส่วนหลังคาก็ดำเนินการเช่นเดียวกันกับการก่อสร้างระบบปกติ รวมถึงงานตกแต่งพื้นผิว ปูกระเบื้อง บันได ฝ้าเพดาน ประตู หน้าต่าง ก็สามารถเริ่มได้ในเวลาไล่เลี่ยกัน ในส่วนของผนังสำเร็จรูป ตัวผนังสำเร็จรูปเองจะเป็นทั้งวัสดุกั้นห้อง และเป็นส่วนโครงสร้างสำหรับรับน้ำหนักของตัวบ้าน โดยน้ำหนักทั้งหมดจะถ่ายลงสู่ตัวผนัง จากนั้นผนังแต่ละชิ้นก็จะถ่ายน้ำหนักไล่กันลงมาเรื่อยๆตามลำดับ จากชั้นบนลงสู่ชั้นล่าง ไล่มาจนกระทั่งมาถึงส่วนของฐานราก ด้วยเหตุนี้วัสดุที่นำมาใช้ก่อสร้างในระบบผนังสำเร็จรูป จึงต้องมีความแข็งแรงสูง และได้มาตรฐานตามที่วิศวกรคำนวณไว้ สามารถที่จะรับน้ำหนักและแรงกระทำต่างๆ ต่อตัวบ้านได้ดี การยึดต่อชิ้นส่วนต่างๆ ของตัวผนังสำเร็จรูป จะต้องออกแบบให้มีความแข็งแรงและได้มาตรฐานตามหลักวิศวกรรม หากเปรียบเทียบอาคารหรือที่อยู่อาศัยที่ก่อสร้างด้วยระบบผนังรับน้ำหนักสำเร็จรูป กับการก่อสร้างแบบหล่อในที่ทั่วไป ก็จะพบว่าระบบผนังสำเร็จรูปหรือ Bearing Wall สามารถก่อสร้างในส่วนของโครงสร้างได้รวดเร็วกว่าระบบหล่อในที่ถึง 2 เท่า และมีความแข็งแรงกว่า เนื่องจากตัวผนังทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก มีการควบคุมการผลิตที่มีคุณภาพทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบ การผลิต การทดสอบแรงรับ แรงอัด การขนส่ง และการติดตั้ง ซึ่งจะแตกต่างจากการก่อสร้างแบบหล่อในที่ ที่ผนังอาจจะเป็นวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน ฝีมือและคุณภาพของแรงงานไม่คงที่ รวมทั้งการควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของช่างหรือผู้รับเหมาแต่ละราย ดังนั้นโอกาสที่ผนังจะเกิดการแตกร้าวตามผิวด้านนอก ย่อมมีมากกว่าระบบผนังสำเร็จรูป นอกจากนี้ระบบผนังสำเร็จรูปนั้น ตัวผนังเกิดจากเนื้อคอนกรีตที่รวมตัวผสานจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน มีความแข็งแรงทนทาน รวมถึงวิธีการกระจายน้ำหนักทำให้ระบบผนังสำเร็จรูปมีความคงทนและแข็งแรงเป็นพิเศษ ดังนั้นจึงสามารถทำหน้าที่รับแรงในแนวดิ่ง แทนการใช้เสาและคานในระบบการก่อสร้างแบบหล่อในที่ได้ ซึ่งการปราศจากเสาของระบบผนังสำเร็จรูปนี้เอง จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง คือ สามารถดำเนินการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวได้ตลอดแนวผนังทำให้เพิ่มพื้นที่และมีอิสระมากขึ้นในการออกแบบตกแต่งภายใน เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการในการใช้พื้นที่ของตัวบ้านได้คุ้มค่ามากที่สุด กล่าวได้ว่าระบบผนังสำเร็จรูปคืออีกหนึ่งของความสำเร็จที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าอย่างกว้างขวาง แก้ไขปัญหาแรงงานขาดแคลน แก้ไขปัญหาเรื่องระยะเวลาก่อสร้าง รวมถึงแก้ปัญหาการไม่ได้มาตรฐานของโครงสร้างบ้าน และตอบโจทย์ในเรื่องการตกแต่งภายในได้อย่างไม่มีข้อจำกัด จากการคิดค้นและวิจัยพัฒนาระบบผนังสำเร็จรูปมากว่า 50 ปี เราบริษัทรับสร้างบ้านคุณภาพ กลุ่ม Build to Build ยังคงยึดมั่นและสานต่อแนวความคิดของคุณกอบชัย ซอโสธิกุล ในการพัฒนาระบบก่อสร้างผนังสำเร็จรูป เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีงบประมาณจำกัด และยังคงต้องการบ้านที่แข็งแรง มีคุณภาพได้มาตรฐาน สร้างเสร็จเร็วตามกำหนด งบไม่บานปลาย และที่สำคัญจะต้องก่อสร้างได้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม ดังภายใต้นิยามที่เคยกล่าวไว้ กลุ่ม Build to Build กลุ่มบริษัทรับสร้างบ้านที่เข้าใจความต้องการของผู้ที่จะสร้างบ้านมากที่สุด